สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับ ประจำวันที่ 12 นะครับตุลาคมนะครับ2566นะครับส่วนแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับ ประจำวันที่ 11 นะครับตุลาคมนะครับ2566นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่ 1 วิ่ง 1 รูด1นะครับก็มาเข้าจอตรงๆอยู่ที่ 17นะครับผลก็คือ 668 กับ 17นะครับ ส่วนฮานอยปกติวันนี้ก็ไม่มานะครับท่านผู้ชม สำหรับฮานอย VIP นะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่1นะครับวิ่ง 1 รูด1นะครับ วันนี้เจาะไม่มานะครับผลก็คือ 781 กับ 39 นะครับ สำหรับเลขเด่นนะครับในตารางนะครับของฮานอยพิเศษนะครับแอดก็จะให้อยู่ที่นะครับ 7 6 5 2 9 นะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ 7 นะครับเด่น 7 รอง 6 จับคู่นะครับ 7 2 7 5 7 6 7 9 6 2 5 6 9 5 2 5 9 แล้วก็29นะครับ ส่วนเลข3ตัวนะครับ 5 7 6 5 9 2 5 6 9 9 7 6 ก็5 7 9นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยปกตินะครับ เด่นในตารางก็จะมีอยู่ที่3 4 7 1นะครับ 7ก็จะให้เด่นอยู่ที่3นะครับเด่น3รอง4นะครับ จับคู่นะครับ 31 34 37 41 47แล้วก็71นะครับ เลข3ตัวนะครับก็จะมีอยู่ที่143 147 743แล้วก็713นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอย VIP นะครับ ฮานอย VIP เลขเด่นในตารางก็จะมีอยู่ที่นะครับ1กับ8นะครับ เด่นอยู่ที่1นะครับเด่น1รอง8จับคู่นะครับก็จะมีอยู่ที่10 15 16 17 18ให้ก็จะกลับหัวให้นะครับ1กับ9ตัวเดียว6กับ9ตัวเดียวกันนะครับ80 85 86 87 89แล้วก็56นะครับ ตัวกันนะครับ เลข3ตัวก็จะมีอยู่ที่018 518 618ก็718 918เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ให้ก็ขอให้พี่ๆน้องๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับกับฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับประจำวันที่ 12 ตุลาคม 2566 แอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ